ถึงแม้เรียนผ่านหน้าจอก็เรียนเก่งได้ ถ้าใช้วิธีนี้ วิธีนี้คือวิธีไหนคุณหมอพริตตี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายนะคะเหนื่อยไหมคะแน่นอนนะคะหมอดาวเห็นใจมากว่าพวกเราเนี่ยตอนนี้เหนื่อยมากเพราะว่าต้อง work from home แล้วก็มี study from home ก็คือเรียนไปกับลูกด้วยนะคะสู้ค่ะคลิปนี้นะคะหมอดาวเป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่คุณลูกเลยเอาละมาเข้าเรื่องกันนะคะหมอดาวเกริ่นไปแล้วว่าหมอดาวเนี่ยจะมาแนะนำวิธีนะคะทำให้ลูกของเรานะคะเรียนได้มีประสิทธิภาพดีที่สุดทำให้เยาวชนของชาติไทยเจริญเย่ แล้ววิธีการคือยังไงคุณพ่อคุณแม่ค่ะพวกเราค่ะเราจะต้องวางแผนก่อนนะคะไม่ใช่ว่าไม่วางแผนนะคะการที่ลูกเราเนี่ยจะเรียนถูกไหมมันไม่ใช่แค่วางแผนเวลาค่ะว่าโอเคเฮ้ยลูกเดี๋ยวเราจะต้องเรียนวิชานู้นวิชานี้ no ไม่ เรามาช่วยกันวิเคราะห์ค่ะนี่เลยค่ะ ทะแดม สิ่งนี้คืออะไรจะมีสะท้อนสะท้อนหน่อยอะ เราจะใช้กลยุทธ์นะคะกลยุทธ์เลยทีเดียวก็คือเรื่องราวของการใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า 5W 5W 1H นะคะ 5W 1H ก็คือ what where when who why how เอาล่ะมาวิเคราะห์กันเนาะในกรณีที่ลูกเราเนี่ยต้องเรียนค่ะเราต้องมาวิเคราะห์ตารางสอนของเขาก่อนว่าเขาเนี่ยจะต้องเรียนวิชาอะไรบ้างนะคะการที่มารู้ก่อนว่าวิชาอะไรบ้างมีความสำคัญยังไงอันนี้เริ่มต้นเลยค่ะเพราะว่าเมื่อเรารู้ว่าอย่างเช่นเขาจะเรียนวิชาทางด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์นะคะทางด้านภาษาศาสตร์ที่จะต้องใช้สมาธิใช้สติเยอะๆเลยเนี่ยนั่นหมายถึงว่าลำดับถัดมาเนี่ยเราจะต้องจัดสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมแต่ในขณะที่ถ้าลูกเรานะคะช่วงจังหวะนี้เขากำลังจะเรียนศิลปะ กำลังจะเรียนเต้นเรียนร้องเนาะมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องโอ้โหแบบเครียดซีเรียสขนาดนั้นมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบอยู่ในระเบียบอ่ะคราวนี้มาดูไล่กันเนาะถ้าเป็น where สถานที่สถานที่นั้นหมายรวมถึงแสงสีเสียงลองคิดดูนะคะสมมุตินะคะหมอดาวนั่งตรวจคุณอยู่อย่างเงี้ยแล้วห้องตรวจคนไข้เนี่ยแบบเปิดเพลงแบบว่าฮิปฮอปฮิปฮอปนึกออกป่ะแล้วแบบนึกออกไหมว่าถ้าบรรยากาศ feeling มันเหมือนอยู่ผับอย่างเงี้ย คุณจะรู้สึกว่านี่ตกลงเราจะตรวจหรือเราจะ dance กันหรอหมอใช่ไหมดังนั้นเวลาที่เราเนี่ยมาตรวจกับคุณหมอเนี่ยยังต้องเงียบๆยังต้องแบบสงบให้มันมีสมาธิให้มันใส่ใจสนใจกันแล้วกันเลยชั้นได้ฉะนั้นค่ะถ้าเป็นนะคะวิชาที่ต้องการสมาธิขั้นสูงนะคะก็คือว่าต้องการเหมือนการใช้ความคิดเนี่ยคุณพ่อคุณแม่นะคะต้องจัดสถานที่ให้มันมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างน้อยเนี่ยให้สะอาดสะอ้านให้เกลี้ยงให้มันมีสิ่งเร้ารบกวนใจเด็กน้อยที่สุดค่ะนะคะน้อยที่สุดเสียงผัดหมูนู่นนี่นั่นทำกับข้าวหยุดค่ะ stop ถ้าเราอยากให้ลูกเรามีอนาคตที่ดีมันต้องเริ่มที่ตัวเรานะคะ ไม่ใช่ไปฝากความหวังไว้กับเด็กนึกออกป่ะเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยต้องรับผิดชอบเนาะดังนั้นเราต้องจัดสถานที่ให้เงียบให้เป็นระบบระเบียบนะคะ ให้เขามีสมาธิ concentrate อยู่กับหน้าจออยู่กับวิชาเต็มที่ ในขณะที่ถ้าเป็นศิลปะรกๆได้นะเฮฮาปาจิงโกะได้นะคะ รวมไปถึงการแต่งกายด้วยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยจับเขาแบบแต่งชุดแบบฟรุ้งฟริ้งเกินเหตุเนี่ยบางครั้งสมาธิมันอาจจะไม่โลดแล่นก็ได้ ดังนั้นลองดู mood and tone ช่วยได้เนาะให้เขารู้สึกสงบกับ mood and tone ที่สีที่มันเย็นๆ แต่ถ้าเราต้องการว่าโอเค คาบนี้ alert เต็มที่เอลซ่าเลยลูกเหมาไปเลยอะไรอย่างนั้น เว้นเช้าสายบ่ายเย็นมีผลนะจ๊ะ พยายามให้ลูกอย่ากินอัดเยอะๆ อย่ากินขนมไปด้วย เรียนไปด้วย เพราะว่ามันทำให้เสียสมาธิอย่าว่าแต่ลูกเลย พวกเราก็เหมือนกัน โอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการกินเนี่ยให้ลูกเรากินพออิ่มพอดีไม่ใช่นั่งกินขนมไปด้วยทำไปด้วยเรียนไปด้วยเสียสมาธินะ ต่อไปค่ะ ในส่วนของครูผู้สอนนะคะ เฮ้ยดูด้วยว่าครูผู้สอนเนี่ยโอเคหรือเปล่า บางครั้งสอนแม่งน่าเบื่อมากขอโทษนะคะ แต่ว่านึกออกไหมคะ ยิ่งถ้าเขาสอนเนี่ยคุณครูเนี่ยเขาเป็น monotone เนี่ยนั่นหมายถึงเราจะต้องประกบ แต่ถ้าลูกเนี่ยโชคดีว่าคุณครูเนี่ยมีความเป็นคุณครูที่สามารถถ่ายทอดให้เด็กเนี่ยร่วมไปด้วย สามารถที่จะแบบพลัง powerful ไปด้วยกันอันนี้โชคดีไป ก็กำกับกันด้วย แล้วก็อย่าลืม feedback คุณครูเขาด้วยนะคะ Why ค่ะ เรียนไปเพื่ออะไร คือถ้าเรียนไปเพื่อที่จะต้องเข้าใจอย่างเช่นคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เข้าใจด้วยสอบด้วยนะคะ มีเรื่องของเกณฑ์อะไรแบบนี้ด้วย อันนี้ต้อง concentrate หน่อยนะคะ ในขณะที่ถ้าสบายสบายผ่อนคลายนะคะ ก็โอเคก็ปล่อยได้เนาะค่ะ และ how วิธีการเรียนค่ะ ก็ต้องดูค่ะ ว่าวิธีการเรียนของเขาเป็นยังไงเอาให้เหมาะสม ค่ะ กลยุทธ์นะคะ 5W นะคะ 1H นะคะ เอามาประยุกต์ใช้ในการดูแลลูกเราค่ะ อย่าลืมว่าลูกของเราเนี่ยวันนี้เนี่ยเขาเป็นผลผลิตเป็น genetics เป็นพันธุกรรม เป็นอะไรที่มาจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายแล้วลงมาที่เรา เพราะฉะนั้นปลูกฝังเขาให้เขาเต็มที่ก่อนนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เมื่อเขาจับทางได้ เมื่อเขาเริ่มมีวินัยในการเรียนด้วยตัวเอง สนุกกับการเรียนแล้วเนี่ยเขาจะไปด้วยตัวเองได้ เขาจะขวนขวายหาความรู้ด้วยตัวเอง โดยที่เราเนี่ยก็ผ่อนคลายลงในการที่จะมานั่งคุมนั่งอะไรกัน แต่ถ้าเราไม่เริ่มตั้งแต่ตรงนี้ ไม่จัดการตั้งแต่ตรงนี้ ปล่อยไปตามชะตากรรมของเด็กไม่ใช่ค่ะ ถ้าเด็กเรียนไม่ดีไม่มีสมาธิเล่นงี่เง่างองแง นั่นมันคือความผิดของเราไม่ใช่ความผิดของลูก โอเคเนาะ วันนี้หมอดาวคุณหมอพริตตี้ไปก่อน เป็นกำลังใจให้ทุกบ้านทุกคนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ บ๊ายบายค่ะ